สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตำรวจจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล แด่เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ผบตรพร้อมข้าราชการตำรวจ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล แด่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม หกห้า พลตำรวจเอก ดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผบตร พร้อมด้วย พลตำรวจเอก ชินภัทร สารสิน รองผบตร พลตำรวจโทกรชัย คล้ายคลึง พลตำรวจโทประจวบ วงสุข พลตำรวจโทวีระ จิระวีระ พลตำรวจโทสมพงษ์ ชิงดวง และพลตำรวจโทนิรันดร เหลื่อมศรี ผู้ช่วยผบตร พร้อม คุณสุมนากิติประภัสร์ นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ นำข้าราชการตำรวจ และแม่บ้านตำรวจ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ณ ศาลา พระราชศรัทธา วัดปทุมวนาราม ราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ถวายพระพร ให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรในเร็ววัน ทั้งนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผบตรได้ให้ข้าราชการตำรวจและลูกจ้าง ถวายพระพร ด้วยการตั้งจิตอธิษฐาน สวดมนต์บูชาธรรม ตามบทสวด โพชคังคปริต ในช่วงหลังจากเคารพธงชาติ หรือเวลาอื่นตามความเหมาะสม สำหรับพี่น้องข้าราชการตำรวจที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ สามารถเข้าร่วมพิธีการสวดมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศลได้ที่วัดและสถานที่ที่จัดโดยส่วนราชการต่างๆ ในพื้นที่ทั่วประเทศ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ